สวัสดีครับผม วันนี้ตั้งใจจะไปเดินออกกำลังกายสักหน่อย เสื้อผ้าหน้าผมเรียบร้อยรองเท้า เรียบร้อย ไปกันได้เลยครับ นี้เรามาดู เรือกสวนไร่นาฝรั่งครับผม ที่เห็นข้างหน้านี้มันเป็น รู้สึกจะเป็นต้นรัปส์ที่นี่เขาเรียกรัปส์คือสำหรับ ปลูกเพื่อที่จะเอาเมล็ดมัน ลักษณะของเมล็ดมันก็คล้ายๆกับเมล็ด เม็ดกวางตุ้งอย่างเงี้ย แล้วก็เขาจะเอามาผลิตน้ำมัน เพื่อใช้ในการประกอบอาหาร ส่วน ต้นสีเขียวๆ โดยทั่วไปที่เห็นในคลิป ตั้งแต่ก่อนหน้านี้ และก็ จะโชว์ให้ดูอีกทีหนึ่งตรงนี้ อันนี้คือไม่ใช่หญ้าหวานนะครับ อันนี้เป็นข้าวบาเล่ของฝรั่งครับ แต่มันจะมีหลายสายพันธุ์นะ เอาจริงๆผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันสายพันธุ์อะไร แต่พวกนี้เขาจะปลูกโดยการหว่าน จะไม่มีการ ตกกล้าเหมือนบ้านเรา หว่านไปเลยโดยใช้เครื่องจักร ส่วนที่เห็นข้างหน้านี้ที่สีเขียวอ่อนๆนี้ ไม่ใช่ผักหรือพืชอะไรทั้งสิ้น เป็นหญ้าครับผม เขาเพิ่งตัดไปหมาดๆคือตัดเอาไปเลี้ยงสัตว์ คือบางส่วนเขาก็จะปลูกหญ้าด้วยแล้วก็หมุนเวียนกันไปเรื่อยๆไม่ได้ปลูก ข้าวบาเล่อย่างเดียวเขาจะหมุนเวียนกันไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ปลูก ต้นรับสำหรับปลูกเขาเรียกว่าอะไรอะ สำหรับ ต้นรับสำหรับทำน้ำมัน นี่นั่น ก็ได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่ง ผม Uncle Paul สัพเพเหระก็ขอยุติการรายงานการเดินออกกำลังกายแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ หากชอบคลิปนี้ โปรดกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และโปรดติดตามคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ